มหาธรรมกายเจดีย์จะมีพระธรรมกายประจำตัวหนึ่งล้านองค์ผู้มีบุญทั่วโลกเนี่ยจะหันมาทิศทางเดียวกับมหาธรรมกายเจดีย์และเขาจะได้บุญอย่างมหาศาลเลยการไปกราบพุทธรูปซึ่งเป็นตัวแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงหนึ่งองค์ก็ได้บุญมากมายแล้วแต่นี่ล้านองค์ ที่เราเห็นด้วยดวงตาภายนอก สามแสนอยู่ข้างนอก ข้างในอีกเจ็ดแสน และที่เรายังมองไม่เห็นอีกล่ะ เออ นี่นะจ๊ะ ที่ มหาปูชนียาจารย์ท่านไปอาราธนาพระนิพพานท่านลงซ้อนน่ะ นี่ส่งความศักดิ์สิทธิ์ ให้พระธรรมกายเต็มตัว เป็นจุดเชื่อมกับผู้มีบุญทั้งหลาย ที่เคารพสักการะบูชา มหาธรรมกายเจดีย์ บุญอีกเท่าไหร่ ละนั่นคืออานิสงส์บุญที่จะปิดอบาย และก็ไปสู่เทวโลก